สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับอาจารย์อุ้ม 360 องศานะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาขอพูดถึงดาวดวงหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนแค่ได้ยินชื่อก็คือจะขนลุกแล้วก็คือจะกลัวกันมากนะครับ นั่นก็คือดาวมฤตยู ดาวแห่งอาเพศ เคยได้ยินกันไหมครับ หลายๆท่านได้ยินคำว่าดาวมฤตยูรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ในส่วนตัวของอาจารย์นะครับ ดาวทุกดวงนะครับ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียทุกดวง ไม่มีดาวดวงไหนนะครับ จะมีข้อดีอย่างเดียว 100% หรือว่าเสียอย่างเดียว 100% นะครับ แต่วันนี้ที่อาจารย์อยากจะขอพูดถึงดาวมฤตยูก็คืออยากจะอธิบายนะครับ ให้ทุกท่านนะครับได้เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าเข้าใจเนาะ แต่ว่าคือเห็นมุมมองที่หลายอย่างที่เกี่ยวพันกับดาวดวงนี้แล้วกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ดาวมฤตยูนะครับ ทุกคนจะต้องพูดถึงเพราะว่า ดาวมฤตยูทับดวงเมืองนะครับ ตั้งแต่ดาวมฤตยูทับดวงเมืองเกิดเห็นเหตุการณ์นะครับสำคัญเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การปฏิวัตินะครับ การต้อง สูญเสียครั้งสำคัญนะครับของประเทศนะครับ หัวใจของประชาชน และก็เป็นการผลัด แผ่นดินใหม่นะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติ ของดาวมฤตยู ที่ ถูก สอนมาใช้คำนี้แล้วกันนะครับ หรือเป็นความหมายของเขา ใช่ครับ ดาวมฤตยูส่วนมากจะถูกแทนด้วยอาเพศนะครับ ความตายนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำให้ชีวิตน่ะ มี ปัญหา นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโทษดาวอยู่ไม่กี่ดวงนะครับ มฤตยู ดาวเสาร์ ดาวราหูบ้าง ดาวอังคารบ้างนะครับ แต่นะครับ อาจารย์จะมาอยากอธิบายวันนี้คืออธิบายเรื่องของดาวมฤตยูนะครับ จริงๆแล้วดาวมฤตยูนะครับ เป็นดาวที่ต้องบอกงี้ว่าสถิตอยู่กับแต่ละราศีเนี่ยนานที่สุด ก็คือสถิตอยู่แต่ละช่องนะครับ นานถึง7ปี เพราะฉะนั้นนะครับเวลา7ปีเนี่ยมันเกิด การเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาได้เยอะ ซึ่งมันก็เยอะจริงๆถูกต้องไหมครับอย่างสมมุติว่าหลายๆคนจะอาจจะเคยได้ยินว่า ถ้าเกิดว่าคบกันนะครับเกิน7ปีหรือคบกัน นะครับในเรื่องความรักจะรอดไหมภายใน7ปีถ้ารอด7ปีไม่ได้ก็รอดถ้า7ปีก็ไม่รอดถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คืออาจจะอ้างอิงนะครับบอกนะว่าเพราะว่าเวลา7ปีเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวมฤตยูอยู่ช่องใดช่องหนึ่งของดวงแต่ละคน สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกคือว่าไม่อยากให้กลัวมากจนเกินไป แต่จงรู้แล้วก็เข้าใจเขาดีกว่านะครับเพราะว่าดาวนะครับทุกดวงนะไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวราหูนะครับเวลาที่เขาโยกย้ายเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหนนะครับเขาแค่เปลี่ยน ราศีเขาแค่เปลี่ยนช่องเช่นอยู่ช่องนี้แล้วไปอยู่อีกช่องใหม่ เราแค่ต้องเข้าใจว่าเขาไปอยู่ช่องนั้นอะส่งผลดีหรือส่งผลเสียกับเราเรื่องอะไรและดาวดวงนี้อยู่ในพื้นฐานดวงของเราอะอยู่ที่เรื่องอะไร ไปส่งผลกระทบกันแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นๆก็จะทำให้เราต้องเตรียมตัวรับกับมันให้ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับในส่วนของดาวมฤตยูนะครับทุกคนรู้ข้อเสียไปแล้วเนาะเป็นดาวแห่งอาเพศนะครับเป็นดาวแห่งความตายการสูญเสียนะครับหรือว่าภัยพิบัติหรือว่าคำว่าวิบัติต่างๆนะครับแต่จะต้องบอกงี้ว่าดาวมฤตยูข้อดีของเขาก็คือว่า เป็นดาวแห่งการปฏิวัติหรือจะอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะว่าเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงคำนี้คำว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะว่าจะเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำอยู่ในการเมืองนะครับต้องใช้คำนี้นะ ดาวมฤตยูเนี่ยทำให้นะครับ มีการ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น ดาวมฤตยูนะครับเป็นดาวแห่งวิทยาศาสตร์เป็นดาวแห่งหมอนะครับเป็นดาวแห่งผู้ที่มีองค์ความรู้ในการตกตะกอนตรรกะหรือว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยดาวมฤตยูมันจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นใช่ครับเพราะว่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับก่อนหน้านี้ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเหมือน ไอน์สไตน์นะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย บ้าหรือเปล่าหรือนักวิทยาศาสตร์หลายคนหรือว่านักศิลปะหลายคนอย่างแวนโก๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มองเห็นชั้นบรรยากาศนั่งมองบรรยากาศคือเหมือนอยู่กับสิ่งนั้นนานๆศึกษาสิ่งนั้นนานๆจนมีความรู้เกิดขึ้นแล้วบางทีอาจจะรู้สึกว่าพอถ่ายทอดออกมาหรือว่าในยุคนั้นยุคของตัวเองนะครับจะทำให้เกิดรู้สึกว่าเฮ้ย มีเขาเรียกว่าจิตโอเคไหมแต่จริงๆเนี่ยเขามีการเห็นสิ่งนั้นไปก่อน นักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์นะครับทั้งหลอดไฟทั้งเครื่องบินทุกอย่างนะครับ ไฟฟ้าโทรศัพท์นะครับในยุคนั้นนะยุคเริ่มต้นนะครับ ทุกคนก็จะต้องบอกว่าเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้แต่คนเหล่านี้นะครับได้คิดนวัตกรรมใหม่ๆและมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นดาวมฤตยูนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น และในช่วงนี้ที่พูดถึงกันเยอะก็คือว่า มันมาทับที่ดาวมาทับที่ ดวงโลกเขาเรียกว่าดวงเมืองก็เหมือนดวงโลกนะครับ ที่ราศีเมษก็คือเป็นต้นกำเนิดของทุกเขาเรียกว่าราศีเมษก็คือเป็นเหมือน นับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเป็นราศีที่มีพลังนะครับที่สุด คราวนี้พอมันมาทับตรงนี้แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะคะเพราะว่าคิดดูว่าดาวจะเดินแค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่องหนึ่งนาน7ปีใช่ไหมครับกว่าจะเดินย้อนกลับขึ้นมานะครับแล้วมาอยู่ที่ราศีเมษอีกก็หลายคนก็จะตีว่ามันเป็นสถิติถูกต้องนะครับ มันเป็นรอบนึงก็ถูกต้องอีกนะครับคราวนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าบางทีมันก็เป็นกฎของธรรมชาติด้วยนะที่มันถึงเวลาแล้วที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะ ที่หลายๆคนก็จะบอกว่าสถิติก็คือ มาทับครั้งนี้ครั้งที่แล้วนะครับในรอบ100 ปีนะครับ ก็เกิดไข้หวัดสเปนใช่ไหมครับก็ใช่นะครับคือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่าอาจารย์มองว่ามันเป็นทั้งวัฏจักรของธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็จังหวะดาวที่มันมาบีบหรือว่าทำให้มันกระทบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้มันเกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมาใช้คำนี้นะครับคราวนี้ในจังหวะนะครับของดาวมฤตยูตอนนี้ กว่าจะย้ายนะครับหลังจากนี้ไปอีก2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะบอกว่า จังหวะของโควิดเนี่ยนะครับ จะหายไปเมื่อไหร่ก็อาจจะหมดตอนนั้นจริงๆนะครับที่จะหมดก็คือตอนที่มฤตยูมีการขยับเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในปีหน้ามฤตยูจะมีการขยับก่อนชิมลางนะครับเพราะว่าดาวจะมีการเดินผิดปกตินะครับเดินหน้านะครับเร็วกว่าปกตินิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะถอยหลังกลับขึ้นมา ก็จะส่งผลก็ต้องรอดูว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นบ้างไหมนะครับแต่ถ้าจะบอกว่า โควิดเนี่ยเพิ่งมาเกิดเมื่อปี19ใช่ไหมก็คือมันมารุดาวมฤตยูเนี่ยใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่า มันย้ายมาก่อนหน้านั้นน่ะนานแล้ว 3-4 ปีเข้าไปแล้วนะครับจะเข้าสู่ช่วงกลางๆที่ดาวจะย้ายออกแล้วก็มาเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมองย้อนกลับไปก่อนที่จะมีโควิดต้องใช้คำนี้นะครับถ้าเราดูข่าวทั่วโลกเนี่ย มันเริ่มมีกลิ่นอายของเรื่องของสงครามมาบ้างแล้วนะครับมฤตยูจะบอกว่าเป็นเรื่องของสงครามก็ได้คือการเปลี่ยนแปลงคือเกิดเหตุทำให้เกิดเหมือน after shock บางอย่างแล้วให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าภาพรวมภาพใหญ่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้มันก็คือมันอยู่ในจังหวะที่มฤตยูอยู่ตรงนี้พอดีแล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้นะครับมันก็จะถูกเก็บเป็นสถิติอีก100 ปีข้างหน้าที่ดาวนะครับจะเดินมาอยู่ช่องนี้อีกนะครับ คราวนี้ดาวมฤตยูนะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า มันเป็นดาวที่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อเสียหลายๆคนก็อาจจะรู้ไปแล้วนะครับวันนี้อาจารย์จะพูดถึงข้อดีบ้างนะครับ ดาวมฤตยูนะครับถ้าอยู่ในพื้นฐานดวงของใครนะครับหรือว่า อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าให้ความแข็งแกร่งนะครับกับดวงดวงนั้นเนี่ยส่วนมากดาวมฤตยูนะครับ จะถ้าเกิดว่าจังหวะดาวเขาอยู่ช่องที่ดีนะครับจะเป็นเรื่องของผู้นำนะครับ หรือว่าคนที่คิดนะครับวางแผนนะครับระดับการวางแผนเพราะว่าดาวมฤตยูนะครับคือดาวเรื่องของการวางแผนหรือเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับอย่างเช่นตอนนี้ในเวลา7 ปี นับถอยหลังไปเนี่ยนะครับเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับถูกโยงขึ้นมาเยอะมากนี่ก็คือมฤตยูเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าจะทดแทนคือสิ่งเก่าให้มันแบบหมดไปหรือน้ำมันให้มันน้อยลงแล้วเอาพลังงานคือนวัตกรรมใหม่ๆพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาดนะครับเพื่อมาเขาเรียกว่ามาทำให้ลดภาวะโลกร้อนลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือดาวมฤตยูเหมือนกันนะครับก็คือเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อชดเชยสิ่งเก่าๆไปนะครับและเป็นดาวระดับการวางแผนนะครับดาวมฤตยูเด่นนี่ก็คือ อย่างเช่นคนที่ทำงานพวกไอทีนะครับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นศิลปินเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยคือนักดาราศาสตร์ คือการคิดวิเคราะห์ค้นคว้าพวกนี้นะครับ คือดาวมฤตยูต้องเด่น คือดาวมฤตยูต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีในดวงนะครับ ถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่มฤตยูนะครับ จะถูกสำหรับอาจารย์นะก็คือ จะเป็นดาวที่บางทีย้อนนะครับ บางคนชอบค้นคว้าประวัติศาสตร์ บางคนอาจจะไปเขาเรียกว่าอาจจะไปสู่อนาคตก็คือล้ำไปเลย ดาวอังคารนะครับ ดวงจันทร์อะไรว่าไปที่จะไปถึงอนาคตหรือว่าย้อนกลับไป อันนี้ก็คือคุณสมบัติเด่นของมฤตยู คือในการทำงานนะครับ จะเป็นพวกนักประวัติศาสตร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ หรือศิลปิน คือเขาเรียกว่ามีความคิดที่แหวกแปลก อย่างเช่นมฤตยูคือคนจะบอกว่าดาวแห่งกบฏ ใช่ครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ถูกต้อง สิ่งนั้นมันไม่ดี ทำไมเราถึงจะต้องทนใช้มันอยู่ ทำไมถึงจะไม่คิดอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ มฤตยูจะเป็นอารมณ์แบบนี้ เหมือน ที่อาจารย์เห็นนะครับ คือ ดาว ของดวงของพระพุทธเจ้านะครับ ที่เวลาที่ จะสร้างอะไรก็ตามนะครับ สร้างพระสร้างอะไรจะต้องมีการวางดวงพุทธเจ้านะครับ ในช่วงที่เป็นจังหวะดวงตอนที่พุทธเจ้านะครับ ตรัสรู้นะครับ ดาวมฤตยูนะครับของท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของลาภะ อยู่กับดาวพฤหัส ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ซึ่งแปลว่า สิ่งที่ท่านบรรลุตอนนั้นเนี่ย คือเหมือนเปลี่ยนวิชาใหม่ไปเลย แล้วเหมือนท่าน สอนทฤษฎีใหม่ใช้คำนี้ เหมือนท่านสอนทฤษฎีใหม่ สอนทฤษฎีจะทำให้เราสู่การหลุดพ้นในการเข้าสู่นิพพาน นะครับ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูอยู่ด้วยกันที่ช่องลาภะนะครับ คือเหมือนความรู้เก่าๆใช้ไม่ได้แล้ว หรือความรู้เก่าๆก็จะไปอีกทางนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สิ่งที่ท่านบรรลุหรือว่าสิ่งที่ท่านได้ประมวลทุกๆอย่างมาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านคือครูหรือว่าท่านคือ คนที่สอนสิ่งใหม่ๆนะครับ ให้กับ ชาวโลกหรือให้กับมนุษย์นะครับ ในช่วงยุคของท่าน ใช้คำนี้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของดาวมฤตยูนะครับ คือในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนำพาสู่อะไรใหม่ๆนะครับ แต่คราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างดวงของแล้วมากระทบอะไรกับดวงของเรา เราก็ต้องรู้ดวงตัวเองก่อนว่า ดาวมฤตยูของเราเนี่ยอยู่ในดวงของเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อยู่เรื่องอะไร แล้วตอนนี้เขากระทบอะไรนะครับ ไม่อยากให้รู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรมันไม่ดีก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย โทษมฤตยูอย่างเดียว เพราะว่าข้อดีเขาก็มีมากเหมือนกันนะครับ ถ้าหากไม่มีการวางแผนที่เป็นระบบ ถ้าหากไม่มีการจัดการที่ดีนะครับ ทุกอย่างก็คืออยู่ไม่ได้นะ ทุกอย่างก็คือพังหมดนะครับ ถูกต้องไหมฮะถ้าเกิดว่าเราทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเราไม่มีการวางแผน1 2 3 4หรือไม่มีการวางแผนซ้อนแผนหรืออะไรก็ตามทุกอย่างทำตามอารมณ์หมดเลยเนี่ยนะครับไม่มีระบบเลยมฤตยูคือคำว่าระบบนะครับไม่มีระบบเลยเนี่ยไม่ได้นะทุกอย่างก็คือเขาเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ เขาเรียกว่าในแบบที่เป็นมหาภาคนะครับทุกๆอย่างคือว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าดาวทุกดวงนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียของมันคราวนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะเอามุมมองตรงไหนแล้วก็ผลกระทบที่อยู่กับดวงของเรานะครับมันกระทบกับเราเรื่องอะไรแล้วเอามาประยุกต์หรือว่าเอามาแก้ไขหรือเอามาวางแผนกับชีวิตยังไงอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอพูดถึงมฤตยู เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเขาเรียกว่าดวงตัวเองชัดๆนะครับก็มาดูดวงแบบส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะครับสำคัญที่สุดเลยคือใช้วันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดของตัวท่านเองนะครับแล้วถ้าเรามีโอกาสก็มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ